PERSES ครับ
สวัสดีครับจั๋ง PERSES ครับ
เย้ครับผมก็เช้านี้เรามากันสองคนก็
เฮ้ย
ต้อง boost กันนิดนึงนะ
ต้อง boost ต้อง boost ต้อง boost
ใช่ครับผมแล้วก็ดีใจด้วยที่แบบว่า MINISO ได้เปิดสาขาใหม่ที่ ICONSIAM แล้วข้างในก็คือแบบว่าของน่ารักเต็มไปหมดเลย
น่ารักมาก
ใช่
และแต่ละแบบว่า character ที่อยู่นั้นคือเป็น character ที่เราคุ้นเคยคุ้นเคยกันดีแล้วก็น่ารักมาก
ใช่ ใช่ครับ
สองคนได้เดินดูบริเวณงานหรือยังมีจุดไหนเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เดินแล้วฮะโอ้โห จริงๆเซอร์ไพรส์ทุกจุดคือแบบว่าคือในแต่ละที่ในแต่ละ shelf มันจะมีแบบว่า character ของเขาซึ่งแต่ละแต่ละอันแต่ละเรื่องก็คือแบบน่าใช้มากๆครับผมทุกอันเลย
ๆครับผมของผมก็เหมือนเดินอยู่ในแบบว่าความฝันวัยเด็กครับเมื่อกี้ตอนนี้เดินเข้าไปคือเอ้ยเอาโปเกมอนเอ้าเอ้ยวันพีซ
อ่า เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนอกจากพวกเราสองคนแล้วผู้จัดการเมื่อกี้ก็คือกวาดของเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ฮะ
ก็เรียกได้ว่ามีของให้เลือกหลากหลาย
ใช่ครับผม
ใช่แล้วครับผม
สำหรับเราสองคนถ้าสมมติว่าจะต้องเลือกของในร้านให้แฟนคลับอยากเลือกเป็นตัวไหนให้ เลือกอย่างละ
อื
อืม
หนึ่ง
ม
ผมเลือกเป็นหมอนรองคอแล้วกันครับผมของตัวหมีสีม่วงที่มันใน Toy Story อ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่แบบว่ามันผมผมผมไปลองจับมาแล้วก็ลอง ใช้ดูเลยแหละครับเมื่อกี้ก็นิ่มมากแล้วก็มันน่าจะผมว่าเหมาะกับทุกคนได้พักผ่อนกันครับ
ของผมมาเป็นเอ่อผ้าห่มที่มันเป็นแบบว่าใส่คอได้ใส่ใส่หัวได้
อ่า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 
จะได้ใช้คู่กับหมอนรองคอครับ
เรามี accessory มา
ครับผม
เราเน้น accessory กัน
ใช่มาแบบว่าใช่
เลือกของเพราะอะไรเอ่ยเพราะมันใช้ง่ายหรือว่ายังไง
ใช่ครับ
เพราะว่าเราส่งเสริมการนอนหลับนะครับผมให้นอนหลับอย่างสบายแล้วก็นอนหลับอย่างเพียงพอครับครับผม
ถูกต้องครับผม นอนวันละสิบชั่วโมงนะครับ
ครับ
เรานอนครบแปดแก้ว
อยาก
อะไรน้องคงแปดแก้วครับผมครับ
ครับ
<laughs> ดื่มน้ำวันละแปดชั่วโมง
<laughs> อันนี้นอนครบแล้วใช่ไหม
อยากให้ ครับอยากให้สองคนฝาก
ครับผม
MINISO สำหรับสาขาใหม่ครับ
ครับผมก็ขอฝาก MINISO Flagship Store สาขา ICONSIAM ด้วยนะครับผมก็ ใครที่สนใจเนี่ยมีทั้งแบบว่าของเล่นแล้วก็มีเครื่องใช้ในทุกอย่างครบทุกอย่างจริงๆครับผมก็สามารถมาเลือกดูได้ครับผมที่ ICONSIAM นะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ค่ะวันนี้ออกงานกันสองคนพี่ใหญ่
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้
ก็ มันสองคนไม่ยากเท่าไหร่ยากที่เช้า
ใช่ <laughs>
ครับผม <laughs> ใช่ฮะก็ต้องบูตบูตตัวเองนิดนึงครับผมแต่ก็
คือปกติเนี่ยเวลาเราไปห้าคนนะครับจะคนนี้จะเป็นคน energy หลักๆเลยก็คือกิตตินกับปากี้
อืม อืม
เราก็จะเป็นสาย support
ใช่ฮะ
ว่าตอนนี้ก็เป็นสาย support มาเจอกันสองคนก็ต้องผลัดกันเป็น carry ครับ
แต่เราปลุกแฟนคลับทุกเช้านะ
<laughs> อะไรนะครับ
แต่เราปลุกแฟนคลับทุกเช้า
เฮ้ยเช้านี้ลืมสวยแล้ว
<laughs>
ยังทันนะยังทันนะ
อ่ะยังทันนะ
อ่า
<laughs> ตื่นได้แล้วนะครับ
เออ
ทำงานนะครับผมเช็ดขี้ตาด้วยนะครับ
แต่แต่ละคนก็มีงานแบบแยกไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างของพี่จั๋งล่าสุดเดี๋ยวจะเป็นกับน้องโทมัสค่ะพี่
อ๋อครับผมครับ
อืมเป็นไงบรรยากาศเล่า spoil spoil นิดนึง
บรรยากาศน้องโทมัสเหรอครับจริงก็น่ารักมากแบบว่าคือโทมัสอะ ตอนที่ผมรู้จักน้องครั้งแรกอะผมเข้าใจนึกว่าน้องเขาไม่ค่อยพูดนึกว่าพูดไม่ค่อยเก่งแต่พอขึ้นรถได้มารู้จักกันจริงๆแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
น้องเขาพูดมากเลยแหละครับ <laughs> พูดเก่ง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 มากแล้วก็เอ่อน่ารักมากแล้วก็
<laughs> พูดมากเลยเหรอไม่ใช่พูดเก่งเหรอ อ๋อ
ไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ไปรอดูในรายการมากกว่า แล้วก็มีร้องเพลงกันหลายเพลงเลยครับผมแต่ตอนนี้ผมกำลัง mix อยู่รอสักครู่นะครับ
น้องก็เป็น fanboy คุณคนหนึ่งเหมือนกันนะโทมัสอะ
อืม
ผมเป็น fanboy เหรอ ไม่น่ามั้ง
เออ
ไม่จริง
ครับผม
<laughs>
ก็ก็ก็ขอบคุณที่รักพวกเรา PERSES ครับ ก็เห็นตลอดว่าน้องโทมัสน้องก้องชอบมาดูโชว์พวกเราอะไรอย่างงี้ก็
อืม
วันหลังก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ join บน stage ด้วยกันนะครับ
อ่า
มีโอกาสไหม
อะไรนะ
มีโอกาสไหมชวนน้องเขายัง
ยังไม่มีโอกาสเลย <laughs> อนาคต อนาคต อนาคต
เห็นแต่แขกคนอื่นแบบนอกวงมาอย่างเงี้ยคิดอยากจะชวนใครมาในแบบ
ครับผม
อืม
คาราโอเกะของเรามา
ใน PERSES เหรอครับโอ้ยคนรู้หมดแล้วมั้งว่า PERSES เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่คนเดียวในในคนหนึ่งอะเลือกมา
เออ
อ๋อเลือกมาหนึ่งคนเหรอครับ
ถ้าเราเลือกได้อยากจะชวนใครมา
ถ้าเราเลือกได้อยากจะชวนพี่ป่องขึ้นมาบนรถ
เออเออ
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
ขอ ขอเหตุผลขอเหตุผล
ทุกคนอาจจะแบบยังไม่ทราบ แต่ว่าเขาคือขา dance ของแท้ เราจะเปลี่ยนจากคาราโอเกะเป็น
เออ
dance โอเกะเอ้ยเป็นขา
เฮ้ย
dance เอ้ย อะไรวะ <laughs> ก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบรายการเป็นจากว่าร้องเพลงบนรถจะเป็นเต้นบนรถแทนนะครับผมก็
ถามค่าตัวเขายัง
เอ้ยเออเขาแพงอะคนนี้แพงกว่าศิลปินอีก
เออจริงครับ
ใช่เดี๋ยวลอง
ถามคิวถามค่าตัวด้วยนะ
เดี๋ยวลองดิวดูถ้าเอาของหวานล่ออาจจะอาจจะยอม <laughs> ครับผม
อ๋อ ก็คิดว่าเป็นพี่ป่องดีกว่าเนาะอะไรเงี้ย
เป็นพี่ป่องครับผมหรือไม่ก็ น้องๆใครๆก็ได้เลยครับผมจริงก็อยากให้น้องๆมาขึ้นกันทุกคน
ครับผม
อ่ะของพี่เนบ้างก็มันจะมีงานหนังสือของตัวเองเนาะอีกอีกครั้งหนึ่งรวมเล่ม
ครับ ครับ ใช่ครับ
มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็สำหรับครั้งนี้นะครับผมก็ได้ร่วมเขียนในเรื่องรวมเรื่องสั้นโอ้ย
โอ้โหจะกระโถนไหมลูก
รวมเรื่องสั้นของแบบว่า สำหรับบีมหนึ่งสามสามห้าเจ็ดครับผมชื่อว่าแมวดำตัวแรกของชีวิตที่เหลือครับผมก็ได้แบบว่าไปร่วมงานกับพี่ๆนักเขียนที่แบบว่าฝีมือโอ้โหแบบเรียกได้ว่า อุอาจ สุดยอดมากๆ คือแบบว่าทั้งพี่ลีพี่ป่าพี่มินพี่อาร์มี่พี่เบสคือทุกคนคือแบบว่าผ่านประสบการณ์การเขียนมาเยอะมากๆแล้วก็ ผมได้เข้าไป ร่วมเป็นหนึ่งในนักเขียนที่แบบว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่แบบแตกต่างกันแบบพี่ปราบก็ไปแบบแนวสืบสวนพี่ลีก็ไปไซไฟ dystopia อะไรเงี้ยครับผมก็คือแต่ละคนก็จะได้โจทย์เดียวกันคือแมวดำแล้วทุกคนก็จะแบบไปตีความ ใน way ของตัวเองว่าแบบเออเราจะเล่าเรื่องแบบแมวดำออกมายังไงของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับผมซึ่งของผมก็ได้เป็นแบบว่า เล่าแมวดำในในมุมมองของแบบแนวกระแสสำนึกแนวแบบว่า ไหลๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ครับผม
แรงบันดาลใจของพี่เนในการเขียนแมวดำมีแบบ จากแวดล้อมรอบๆตัวเราหรือว่าแบบ inspire มาไหม
เอ่อก็หลักๆก็มาจากแบบว่า อะไรต่างๆที่มันเข้าผ่านเข้ามาในชีวิตแหละแบบว่าทั้งแบบเรื่องประสบการณ์หรือว่าอะไรต่างๆที่แบบเราได้แบบว่า อาจจะเป็นหนังสือที่เราเคยอ่านหรือหนังที่เราเคยอ่านที่แบบเราตกตะกอนมันออกมาเป็นแบบในในความคิดของเราเองที่เรารู้สึกอินกับมันอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็เลยแบบเออเอามาถ่ายทอดในเรื่องนี้ครับ
อืม
อืมแล้วอย่างเงี้ยงานหนังสือค่อนข้างที่ต้องมีสมาธิตรงนั้นพี่เนก็ซ้อมดึกซ้อมดื่ม
ครับผม
เอาเราเอาเวลาตรงนั้นแบบงานเนี่ย
เออจริงๆสำหรับผมอะไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีที่ที่ถูกไหมหรือใครทำไหมนะคือของผมรู้สึกว่ามันของผมยังโชคโชคดีที่ได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราสามารถกลับมาเขียน งานได้เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าให้ผมทำงานเขียนทั้งวันเลยอาจจะยังทำไม่ได้ <laughs> เหมือนกันครับผมเพราะว่าสมาธิเราอาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าพอเรามีแบบว่าได้ไปซ้อมเต้นได้ไปออกงานได้ไปแบบ
เหมือนได้เคลียร์สมองเรื่อยๆนะ
เออใช่ได้แบบไม่ต้องหมกอยู่กับแค่งานของเรางานเขียนของเราอย่างเดียวครับผมก็เหมือนได้ ได้ปล่อยตัวเองในในในแต่ละที่ต่างๆครับผม
ช่วงที่เขาเขียนคือไม่ว่าไปที่ไหนเขาจะแบบว่าพกแท็บเล็ตเป็นหนึ่งอัน ก่อนซ้อมนั่งเขียน รอเครื่องบินนั่งเขียนเข้าห้องน้ำนั่งเขียน
อ่า ใช่เพราะว่าบางทีแบบ ไอเดียมันมาโดยไม่รู้ตัวไงเราบังคับมันไม่ได้ครับผมเราก็ต้อง
ใช่
อย่างอย่างเต้นอยู่แล้วแบบมา
เก็บมันไว้
หยุดเขียน
ละทำไงดีอะ
เออ
เออมีไหม
อาจจะต้องปล่อยไว้ก่อน <laughs> อาจจะต้องปล่อยไว้ก่อนอะไรพวกนั้น
เต้นอยู่แล้วหยุดแล้วก็ไปเขียน
ใช่ผมว่าอาจจะไม่ได้
อ่ะอาจ อาจจะโดนปักกี้ดุเอาอะนะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยทั้งสองคนออกงานก็เยอะแล้วก็มีงานส่วนตัวของตัวเองเงี้ยเรื่องสุขภาพมีดูแลไหม
สุขภาพเหรอครับ
อืมอืม
จริงๆก็
นอนครบแปดแก้วไหม
นอนครบแปดแก้วแล้วก็ อะไรนะครับ <laughs> ก็จริงๆก็พยายามนอนให้พอครับซึ่งอาจจะยังไม่พอมากแต่ว่ายังรู้สึกว่ายังโชคดีที่ยังมีเวลาออกกำลังกายแล้วก็กินวิตามินอะไรอย่างต่างๆไงครับผม
อืม ทดแทนเอาครับผมพยายามกินอาหารให้ครบแบบว่าตาม
ใช่ครับผม
เขาเรียกอะไรสัดส่วนที่ควรจะเป็น
ใช่
ถ้าเลือกได้อะไรเงี้ยครับผม
แต่สงสารน้องๆมากกว่าครับปากี้ปาล์มแบบ
ใช่ปาปากี้คือ
น้องสองคนต้องบางทีต้องแต่งหน้าเต็มไปเรียนคลาสเรียนกับเพื่อนๆ
ใช
แล้วก็ก่ลับมาซ้อมต่อเสร็จแล้วก็กลับไปออกงานต่อแล้วก็บางช่วงนี้ปากี้เขาไปต้องออกกองด้วยเนี่ยเขาก็ไปออกกองกับเพื่อนตอนกลางคืนต่ออะไรเงี้ย
ไปออกงาน อืม ใช่คือแล้วก็เห็นใจมากๆเพราะว่าเราเคยผ่านการออกกองมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ปักกี้คือโหดมากๆแล้วก็ปาล์มด้วยคือแบบอืมเขาสู้มาก
สุดๆเลยครับ ครับ
หลายคนแบบแอบแซวว่าแบบออกงานเยอะขนาดนี้คาดหวังของ production คอนเสิร์ตเลยมันจะต้องใช้แบบเม็ดเงินเยอะขนาดไหนที่
เงินเยอะค่ะ
ๆโอ้โ
ทำให้เราต้อง
โอ้ยออกมานึงนะครับแป๊บนึงนะ
ห
ออกงานเยอะขนาดนี้
มันต้อง
คาดหวังกับ production แสดงว่าผมออกค่า production
สลิงไหม
โอ้
มันจะต้องมีอะไรที่ต้องใช้สลิงเยอะ
โอ้
อ๋อ
ไหมหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อ
โอ้
จัดหนักอยู่แล้วครับเนื่องจากแบบว่าเราเป็นสามปีหนึ่งครั้งเนาะ
ครับผม
ครั้งแรกในรอบสามปีก็
ใช่
ลงเต็มที่ครับผู้ใหญ่ทุกคนก็พยายามดีไซน์โชว์ให้มันออกมาดีที่สุดครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงครับคุ้มคนดูแน่นอนครับ
ใช่ฮะ
ครับสุดท้ายก็อยากให้ฝากผลงานของเราสองคน และน้องๆด้วย
ฝากแทนน้องๆเลย
ฝากแทนน้องๆด้วยเหรอครับ
แทน
มีอะไรมีอะไรกันบ้างอะ
ไม่ไม่ถึงว่าผลงานน้อง
อ๋อรวมๆอ่ะอ่ารวมๆกันแล้วกัน
อ๋อ อารมณ์รวมก่อน
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ต PERSES นะครับผมวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วก็ ก่อนหน้านั้นเราก็อาจจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ดูได้
อ่า
เยอะมากนะ
ฟังกันก่อน
พฤศจิกาของ
ครับอ๋อแล้วก็
ทุกวีคเลยนะ
เหรอครับ
festival ต่าง
เยอะเหรอเอามีเรามี festival อยู่ด้วยเหรอ
ๆมันจะมีนะ
โอเค
อ๋อเหรอ <laughs> ครับผม
ครับผมก็ festival ต่างๆก็ไปจอยไปสนุกกันได้นะครับผม
ครับแล้วก็อืม ขอฝากรายการไอ้ยขอฝากหนังสือด้วยนะครับผมแมวหกตัวนอนอยู่นะครับ
ไม่คืออะไร
<laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอแมวดำนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับฝากหนังสือด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ ฝากรายการคาโอเกะด้วยนะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย
มันสลับบทกันเราอะมันสลับบท
ครับผมหมดแล้วครับ
ครับผม ใช่ฮะ
เอาแล้วก็ฝากมินิโซมินิโซครับผมบอกว่า flagship store ที่ ICONSIAM นะครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
เรียบร้อยค่ะอินเสิร์ต
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวดูท่าน insert ก่อนนะมองกล้องก่อนนะคะอ่ะกล้องไหนไม่ได้บอกนะคะตรงกลางก่อนเลยนะโอเค ฝากค้างไว้ก่อนนะคะกล้องตรงกลางก่อนนะ ค่ะวิดีโอนะคะตรงกลางก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะตรงกลางเรียบร้อยไหมคะ